ปัญหาทุกอย่างแม่งไม่ได้เกิดจากสัตว์เลี้ยง ไม่ได้เกิดจากหมาแมวจรจัดไม่ได้เกิดจากหาอะไรเลยแม่งเกิดจากมนุษย์ มนุษย์ณวันนี้นะ ผู้คนส่วนใหญ่ สัตว์ที่ต้องเป็นสัตว์จรจัดเป็นภาระของสังคมเป็นอะไรต่างๆเกิดจากความไม่รับผิดชอบของมนุษย์ เรายังไม่ได้ถูกปลูกฝังความรับผิดชอบในตัวเองและสิ่งที่ตัวเองเลี้ยงเพราะฉะนั้นการแก้เรื่องนี้ง่ายนิดเดียวทำมนุษย์ก่อน
ครับ อืม
ก่อนที่จะแก้ที่สัตว์
ครับ
แก้ที่มนุษย์ก่อนแล้วที่สัตว์อย่างเช่นตรงๆเลยนะ คนเป็นแฟนกันอะสมมุติยังไม่ได้แต่งงานด้วยนะเป็นแฟนแล้วไงอะ
อ่ะ
เอาซื้อหมามาเลี้ยง เลิกกัน
เออ
แล้วแม่งจะอยู่กับใครเนี่ยกูต้องทิ้งแม่งเหรอ คนแยกย้ายกันไปแล้วนู่นนี่นั่นเพราะพี่คิดว่าเรื่องนี้แม่งไม่ได้อะ คือก่อนที่คุณจะเลี้ยงอะคุณต้องลงทะเบียนก่อนไง
อืม
หนึ่งเลี้ยง ซื้อมาเลี้ยง ฝังชิปนู่นนี่นั่นระบบตรวจสุขภาพป้องกันโรคต่างๆก็ไล่เรียงกันมานู่นนี่นั่นความรับผิดชอบในส่วนนี้จะเป็นของใครในแล้วก็พูดต่อด้วยถ้าคุณไม่ได้อยู่ในภาวะที่เลี้ยงดูได้แล้วเสียชีวิต
อืม
มีภาวะทางการเงินนู่นนี่นั่น ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
รับผิดชอบต่อ
แล้วเซ็นค้ำ
อืม
แล้วรับช่วง คุณไม่มีทางที่จะไม่หาคนรับผิดชอบไม่ได้เพราะคุณตัดสินใจแล้ว
อืม